ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่อาจารย์ดาวันงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงอิทธิพลของดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นตนุลักษ์แล้วนะคะแล้วก็ดาวพระฤหัสบดีดาวพระเสาร์นะคะตอนนี้เราก็ไปตอน ดาวอีกองค์นะคะซึ่งดาวนี้ก็เป็นเพื่อนแก้วเกลือฟันกับดาวพระเสาร์นะคะคือดาวพระราหูไทยมัวไทยมาไว้ไทยพระราหูนะคะพระราหูท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะซึ่งเป็นภพปุตตะภพที่ 5นะคะตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศีเมษนะคะซึ่งเป็นภพปัตตนิเล็งลัคนาเกิดอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะพระราหูนะคะมาจากเจ้าเรือนปุตตะ
ค่ะ
นะปุตตะปัตตนิ
ค่ะ
นะคะตรงนี้เนี่ยพระราหูเล็งลัคนาอยู่ภพที่7เนี่ยนะคะมีจุดที่
ค่ะ
เสียหน่อย
ค่ะ
นะเรียกว่าเป็นพินทุบาทนะคะในเรื่องคู่ครองคู่ส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะเพราะว่าพระราหูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะอาจจะมีคนเข้ามานะคะเป็น
ค่ะ
ขอร่วมเป็นหุ้นส่วน
ค่ะ
นะหรือมีคนเข้ามาแบบเรียกว่า เข้ามาชอบท่านด้วยต้องระมัดระวังเป็นพินทุบาทเนี่ยระวังจะโดนหลอกพระราหูเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวแห่งเงาลุ่มหลงมัวเมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะช่วงนี้ท่านอาจจะอยากเขาเรียกว่าเข้าสังคมบันเทิง
ค่ะ
เล่นหุ้นเล่นหวยนะคะมากหน่อยนะคะแต่ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเป็นจุดพินทุบาทแรกๆอาจจะได้เพราะว่ามาตรฐานตรงนี้เรียกว่าเป็นเทวีโชคนะปุตตาเนี่ยมันหมายถึงเรื่องความรักแล้วก็การเสี่ยงโชคลาภต่างๆนะคะหรือบุตรบริวารนะคะมาทำให้ท่านเนี่ยเรียกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
หนักอกหนักใจ
ค่ะ
นะคะเนื่องจากมา
วุ่นวายใจ
จากภพปุตตะทีนี้เนี่ยดาวพระราหูเนี่ยเปรียบเหมือนมอดด้วงสัตวา
ค่ะ ค่ะ
นะคะโคจรไปภพใดเรือนใดเนี่ยเรียกว่ากัดกินเรือนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกัดกินในเรือนคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ร่วมงานเพราะฉะนั้นเนี่ยแรกๆดีหลังๆเนี่ยจะมีปัญหาแตกคอกันภายหลัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าดาว พระราหูเมื่อบรรเลงลัคนาเกิดก็เป็นพินทุบาทเช่นกันนะคะราหูอยู่ในภพที่7นะคะ
ใช่ค่ะ
เล็งลัคนาเกิดเล็งอาทิตย์กำเนิดสำหรับชาวราศีนะคะซึ่งมีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ตรงราศีตุลนะคะ เรียกว่าดาวพระราหูก็ เล็งลัคนาเกิดก็ เรียกว่าอสุรินตราหูจรจักรากรคุมเล็งระวิวรจะพระทุตลาภาศัตรู
จะเมียนมาจะวิวาทวิวาทาจากบุตรภรรยาก็ตะโกงทะทงไก่นะคะ
เรียกว่า อยากจากบ้านจากเรือนจากสามีภรรยาจากบุตรจากคือไม่อยากอยู่บ้านร้อนอกร้อนใจอาจารย์
มีศัตรู นะคะมีศัตรู
มีศัตรูระมัดระวังศัตรูจะปองร้ายระมัดระวัง ศัตรูจะ เรียกว่าเพ่งโทษ
ทำลายชื่อเสียงนะคะ
นะคะ
อาทิตย์นี่หมายถึงชื่อเสียงกิตติยศ
ก็ต้องระมัดระวัง
พระราหูเนี่ยเงานะคะ
ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
แล้วก็โดยเฉพาะเป็นพินทุบาทด้วยช่วงนี้ท่านจะมามีเขาเรียกว่าศัตรูที่เปิดเผย
เปิดเผยนะศัตรูที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระราหูก็ผู้มีอิทธิพล
ที่เปิดเผยด้วย ค่ะ
นะคะ
ก็ต้องแบบระมัดระวังด้วย
ค่ะอาจจะมีคู่เข้ามาด้วยเป็นคนที่มีตำหนิมาแล้วอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วอาจจะมาหลอกนะคะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ
นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาได้หมดเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้มีอิทธิพลเป็นนักการเมืองเลยได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องรอนะคะอาจารย์รอที่ราหูเนี่ยจะย้ายออกนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังวันที่ 17 ตุลาคม 2566
ไปแล้ว ค่ะ
นะโชคดีที่เดี๋ยว 19 เมษายนนี้ดาวพระพฤหัสบดีโคจรเข้ามาช่วยนะคะ
คุ้มโทษคุ้มภัย
คุ้มโทษคุ้มภัยนะคะมาตรฐานนี้เรียกว่าโดดเด่นกว่าราหูอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มดีขึ้นในเรื่องคู่เนี่ย
ค่ะ
19 เมษายนเป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะก็ต้องเลย
นะคะ
19 เมษาไปก่อนนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสบดีนี่เป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะในดวงชะตา ท่านใดนะคะดาวองค์อื่นเนี่ยให้โทษแต่ถ้าดาวพระฤหัสบดีคุ้มโทษคุ้มภัยท่านก็สามารถเรียกว่า มีโชคช่วย
มีโชคช่วยเรียกว่าคุ้มดวงชะตานะคะ
นะคะก็เรียกว่าดีขึ้น
ดีขึ้น
นะคะก็มีเรียกว่ามี ดาวที่คุ้มโทษคุ้มภัยช่วยเหลือท่านอยู่นะคะท่านก็สามารถก้าวพ้นข้ามผ่านสิ่งที่
ใช่ค่ะ
เป็นอุปสรรคปัญหาได้
ให้ทำบุญนะโดยเฉพาะช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยคนลัคนาราศีตุลเนี่ยเรียกว่าเจอทั้งสุริยุปราคาและ
ค่ะ ค่ะ
จันทรุปราคา
ค่ะ
นะยังไม่พ้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว 20 เมษายนเนี่ยเดี๋ยวเกิดอีกนะคะเกิดที่เมษแล้วก็ตุลสลับกันอยู่อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ทำบุญเรียกว่าทำบุญกับ พระสงฆ์ที่อาพาธ
ค่ะ
หรือทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างห้องน้ำพระ
ทำสังฆทาน
สังฆทานปล่อยนกปล่อยปลานะคะซื้อโลงบริจาคนะคะชีวิต ท่านจะได้เรียกว่า
รับรื่น
ราบรื่นเป็นสิริมงคล
ใช่ค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแล้วก็ประสบแต่สิ่งดีงามนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวแห่ง สิ่งดีงามความดีนะคะเพราะฉะนั้นท่านสร้างสมสิ่งที่ดีงามนะคะชีวิตท่านก็จะ สามารถประสบความสำเร็จอย่างงดงามด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แนะนำนะคะให้ทำบุญ
ค่ะ
เยอะๆเลย
ใช่ค่ะ
ทำบุญสม่ำเสมอทำบุญประจำสร้างบุญสร้างกุศลนะคะสวดมนต์ไหว้พระภาวนา สิ่งนี้นะคะจะเป็นเกราะเป็นยันคุ้มครองป้องกันให้ท่านมีแต่สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในระยะเวลาหลังจาก 19 เมษายนเป็นต้นไป
ค่ะ
เรียกว่ารับดาวพฤหัสอาจารย์
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ชีวิตจะดีงามตามนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีอาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็รอพระราหูย้ายออก 17 ตุลาคมนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ให้รอนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
รอ อีกประมาณ อีกประมาณ
8
11 วัน 18 วัน อีก 18 วัน
อั นนั้นดาวพฤหัส
วันนี้วันที่ 1วันนี้วันที่1วันที่อีกวันที่19พฤหัสย้าย
นะคะ ค่ะ
พฤหัสย้ายก็
17 ตุลาราหูออก
นะคะ
นะค่ะ
ก็เรียกว่า
ดี
ดีขึ้นนะคะชีวิตท่านก็จะ
นะคะ
เรียกว่าหายจากความหม่นหมอง
ค่ะ
มัวหมองนะคะ
ค่ะ
หายจากความเรียกว่าความทุกข์ความระทมขมขื่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ดีไปแล้วก็หลังจากเดือนตุลาคมเมื่อดาวพระราหูไม่เล็งลัคนาเกิด
ค่ะจะยิ่งดีขึ้นอีก
นะคะ ดีขึ้นดาวพระราหูไปสถิตอยู่ภพที่6เรียกว่าเป็นขันธพล
ก็ดีอีกนะคะ
ตอนนั้นชีวิตท่านจะดีขึ้นมากอีกนะคะค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ขออภัยกับดาวพระราหูค่ะดาวพระราหูค่ะอาจารย์เราไปต่อดาวพระมฤตยูเลยนะคะดาวพระมฤตยูซึ่งตอนนี้สถิตอยู่ภพมรณะอาจารย์
พระราหูนะคะ
มาจากภพปุตตะปุตตะมรณะ ดาวพระมฤตยูเป็นดาวอากาศธาตุนะคะเป็นดาวเรียกว่าทายภัยอาเพศทายมฤตยู ดาวพระมฤตยูฟังดูก็น่ากลัวนะคะแต่จริงๆแล้วก็ไม่น่ากลัวนะคะถ้าเรารู้มีแนวทางป้องกันแล้วก็รู้จักวางแผนให้ดีนะคะดาวพระมฤตยูเนี่ยเป็นเลขศูนย์นะคะเรียกว่าเลขกลมๆเลขศูนย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นดาวแห่งวิญญาณเป็นดาวอากาศธาตุเป็นดาวภูตผีปีศาจวิญญาณเทพารักษ์นางไม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิ่งที่มองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นดาวนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นเมื่อสถิตอยู่ในภพมรณะอาจารย์
ค่ะ
เรียกว่าเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ยินดีด้วยกับคนลัคนาราศีตุลที่มฤตยูเนี่ยย้ายออกจากภพปัตตนิเข้าภพมรณะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยดีขึ้นในเรื่องคู่อย่างแน่นอนคู่ส่วนคู่ค้าเพียงแต่ยังมีราหูอยู่ก็รอไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มฤตยูอยู่ภพมรณะเนี่ยนะคะเป็นในเรื่องการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะมรดกหรือพินัยกรรมแล้วก็ในเรื่องสุขภาพความเป็นอยู่นะคะฉะนั้นเนี่ยท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะบางท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าเปลี่ยนประเทศก็ได้บางท่านเนี่ยได้คู่ต่างชาตินะก็ย้ายถิ่นย้ายที่อยู่นะบางท่านเนี่ยได้มรดกพินัยกรรมนะคะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะระมัดระวังในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บไว้บ้างนะคะถึงแม้ว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะเป็นดาวแห่งภัยอาเพศเนี่ยไปอยู่ที่ภพมรณะเนี่ยเป็นภพที่กักเก็บนะคะอาจจะแสดงผลได้ไม่เต็มที่นะคะแต่อาจจะแอบแฝงนะคะเพราะว่ามฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งความไม่รู้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเหมือนภัยเชื้อโรคโควิดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะไวรัสอะไรต่างๆให้ระมัดระวังบางครั้งนี่ท่านอาจจะแอดมิดนะคะเข้าโรงพยาบาลแบบฉับพลันได้เหมือนกันนะคะมฤตยูนี่อยู่ภพมรณะนะคะถึง7ปีนะคะถึงกรกฎาคมปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2572 เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆในเรื่องการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายมรดกพินัยกรรมสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะคะจะเป็นเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะคะของคนลัคนาราศีตุลที่ผ่านพ้นจากการที่มฤตยูเนี่ยเล็งลักมาตั้ง7ปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเครียดในเรื่องคู่ต่างๆคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา
ค่ะ คู่ ค่ะ ค่ะ
นะคะปีนี้เป็นปีที่ถือว่าโชคดีนะคะ
ค่ะ โดยเฉพาะที่ผ่านมา ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะบางท่านก็เลิกร้างกับสามีสามีเสียชีวิตสามีเจ็บป่วยได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เรียกว่า จะดีกว่าเมื่อ7ปีที่ผ่านมา
แน่นอนนะคะ
นะคะเพราะว่าดาวพระมฤตยูเนี่ยโคจรไปสถิตที่ภพมรณะโดนกักเก็บด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
เรียกว่าท่านก็ต้องดูแลสุขภาพอยู่ดีดูแลสุขภาพตนเอง
อยู่ดี ใช่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยโรคแอบ
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าดูแลสุขภาพออกกำลังกายดูแลสุขภาพพยายามพบแพทย์พบหมอตรวจเช็คร่างกายตัวเองแล้วก็ที่แนะนำก็คือไหว้พระสวดมนต์ภาวนาทำสิ่งที่ดีงามและชีวิตท่านจะประสบความสำเร็จกับสิ่งดีงามแน่นอน
ใช่ค่ะ ในช่วงนี้อาจจะมีการในระยะ7ปีเนี่ยอาจจะมีการเดินทางบ่อยๆไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปเที่ยวไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะอาจารย์
ค่ะ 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 เรียกว่าอย่าอยู่นิ่ง
ใช่ค่ะ
เดินทาง
เดินทาง
นะคะเดินทางบ่อยๆและจะดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะเดินทางแล้วก็ ไปต่างถิ่นต่างชาติต่าง จังหวัดนะคะเดินทางบ่อยๆแล้วก็จะแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะระมัดระวังอย่าขับรถเร็ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะระมัดระวัง ตนเองด้วยดูแลพบแพทย์พบหมอให้มากนะคะและชีวิตท่านจะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เรียกว่าสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูจารย์ไปต่อที่ดาว
ค่ะ
เรื่องนี้สำคัญมาก
ค่ะ
เรื่อง การเงิน
เรื่องการเงินนะคะ
การเงินนะคะการเงินเนี่ย สำคัญกับทุกราศีนะคะโดยเฉพาะราศีตุลเนี่ยสำคัญมากเนื่องจากดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระภพที่2และก็เจ้าเรือนปัตตนิภพที่7ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศีมิถุนซึ่งเป็นภพสุภะอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ค่ะการเงินดีขึ้น
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระอังคารอยู่ภพที่9เนี่ยกระดุมพระสุภะไปหาเรียกว่าหาโชคลาภหาเงินเนี่ยนะคะทำอาชีพเนี่ยที่ไกลๆหรือทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะฉะนั้นเนี่ยพระอังคารเนี่ยอยู่ราศีธาตุลมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็หมุนเงินคล่อง
ค่ะ
นะคะรวมไปถึงเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยปัตตนิสุภะคู่ครองของท่านอาจจะอยู่ไกลในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรืออาจจะมีเรียกว่าคู่ครองเนี่ยได้รับความสำเร็จนะเพราะว่าปัตตนิไปสู่จุดที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะคู่ครองคู่ส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะเป็นจุดที่ดีแต่ว่าก็ยังมีดาวที่เป็นคู่ศัตรูอยู่ในภพปัตตนิ
ค่ะ ค่ะ
ยังต้องระมัดระวังอยู่แต่โชคดีที่เจ้าเรือนปัตตนิไปสุภะสุดท้ายก็แก้ไขได้นะคะมีคู่ศัตรูศุกร์ราหูแล้วก็พระพุธพระราหูนะคะร่วมกันอยู่ค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะเรียกว่าก็ ระมัดระวังด้วยแล้วก็ดีด้วย
ค่ะ ดีด้วยนะคะ
อาจารย์ครับเนี่ยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับดวงชะตาถ้าเรามีการวางแผนแล้วก็ป้องกันระมัดระวังเนี่ยก็จะเรียกว่า จากร้ายก็จะกลายเป็นดี
ใช่ค่ะ
จากดี
จากดีก็
ก็จะดี
จะดีต่อเนื่องนะคะ
ยิ่งขึ้นนะคะ เรียกว่าดวงชะตาทุกดวงชะตานะคะถ้าเราหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ
ค่ะ
ชีวิตดีงามขึ้นต่อให้ดวงไม่ดีนะคะเมื่อทำบุญเนี่ยเรียกว่าหนักกลายเป็นเบาเบาแล้วไม่เกิดเลยนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระอังคารเราไปต่อดาวพระพุธเลยค่ะอาจารย์ดาวพระพุธเจ้าเรือนสุภาพภพที่9แล้วก็เจ้าเรือนวินาศภพที่12นะคะตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพปัตตนิอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปร่วมกัน3องค์ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
เนี่ยค่ะ นะคะให้เรามาระวังในเรื่องคำพูดกับคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะฉะนั้นเนี่ยพระพุธมีปัญหาเพราะว่าร่วมกับพระราหูเนี่ยจะพูดตรงพูดแรงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แม้จะมีพระศุกร์เนี่ยแต่ทั้งหมดอยู่ในราศีธาตุไฟ
ค่ะ
แล้วพระพุธจะมีปัญหาเนี่ยก็จะพักราศีด้วยนะคะพระพุธเนี่ยจะเริ่มพักวันที่15เมษายนที่ราศีเมษนะคะข้ามราศีไปที่ราศีมีนตกภพอริเนี่ยวันที่2พฤษภาแล้วก็เดินหน้า5พฤษภาย้ายเข้าเมษอีกครั้งวันที่6พฤษภาฉะนั้นเรื่องเอกสารสัญญาการติดต่อเกิดปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะคะหลังวันที่6พฤษภาไปถึงจะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ นะคะก็ช่วงนี้ระมัดระวังคำพูดเอกสารสัญญานะคะการรับปากการ เรียกว่า ทำสัญญาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเวลาหมดแล้วก็หมดเวลาอาจารย์วันนี้นะคะก็ขอให้ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลหมดหนี้หมดสินนะคะเจอแต่สิ่งดีงามนั่นนะคะวันนี้พวกเราทั้งสองอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลและก็ดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ขอขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสวนภูมิและทีมงานทุกท่านนะคะขอกราบคุณท่านอาจารย์ดร.ปิญโญ
ค่ะ
วงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินทองมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บแล้วก็เจอแต่สิ่งดีงามในชีวิตนะคะพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ